กระแสวอลเลย์บอลหญิงยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผลงานสุดโดดเด่นของพรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์ตัวหลักทีมชาติไทยที่ยังคงโชว์ฟอร์มระดับ world class ให้แฟนลูกยางทั่วโลกได้เห็นอีกครั้งในการแข่งขันลีกอาชีพที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งในเกมล่าสุดเธอสามารถสร้างผลงานระดับ masterpiece ด้วยการทำไปถึง 43 แอสซิสต์แม้ว่าออร์แลนโดวันคีรีจะต้องพ่ายแพ้ให้กับแอตแลนตาทีมคู่แข่งที่มาแรงในฤดูกาลนี้ แต่ฟอร์มของพรพรรณกลับได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ทั้งจากแฟนกีฬานักวิเคราะห์และอดีตนักกีฬาระดับตำนานที่ต่างออกมายกย่องความสามารถในการควบคุมเกม การอ่านเกมและการตัดสินใจที่เฉียบคมของเธอ ตลอดการแข่งขันนัดดังกล่าวพรพรรณทำหน้าที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างแท้จริง การจ่ายบอลของเธอมีความหลากหลายและแม่นยำจนทำให้แนวรับของแอตแลนตาต้องเจอกับปัญหาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วบอล3 เมตร หรือบอลเปิดมุมกว้างให้ตัวตีหัวเสา ทุกจังหวะถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดจนทำให้เพื่อนร่วมทีมมีโอกาสทำแต้มอย่างสม่ำเสมอ แม้ทีมจะถูกกดดันจากเกมรับที่เหนียวแน่นของคู่แข่ง แต่พรพรรณยังสามารถรักษาจังหวะเกมให้ทีมเล่นได้อย่างไหลลื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เซตเตอร์ระดับโลกต้องมี ในเซตแรกออร์แลนโดเริ่มต้นได้อย่างมั่นใจ เกมรุกของทีมทำงานได้ดีจากการเซตบอลที่รวดเร็วและแม่นยำของพรพรรณทำให้ทีมสามารถทำแต้มไล่บี้กับแอตแลนตาได้แบบแต้มต่อแต้ม เธอเลือกใช้การเซตบอลสั้นสลับกับบอลยาวเพื่อกระจายเกมรุก ไม่ปล่อยให้บล็อกของคู่แข่งจับทางได้ง่าย เสียงเชียร์จากแฟนๆในสนามสร้างบรรยากาศที่คึกคักและทุกครั้งที่พรพรรณทำแอสซิสต์สำเร็จ เสียงปรบมือก็ดังกระหึ่มทั่วสนาม เมื่อเข้าสู่เซตที่ 2 แอตแลนตาเริ่มปรับแผนการเล่นโดยเน้นการกดดันเกมรับและเพิ่มความเร็วในการโต้กลับ ทำให้ออร์แลนโดต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากขึ้น อย่างไรก็ตามพรพรรณยังคงแสดงให้เห็นถึงความนิ่งและความเป็นผู้นำในสนาม เธอพยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม และเลือกใช้แผนการเซตบอลที่ซับซ้อนมากขึ้นเพื่อสร้างความสับสนให้กับคู่แข่ง หลายจังหวะเธอใช้ไหวพริบในการหลอกบล็อกก่อนจะปล่อยบอลไปยังตัวตีที่อยู่ในตำแหน่งว่าง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้เธอได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ แม้ในช่วงท้ายเกมแอตแลนตาจะสามารถคุมเกมได้ดีกว่าและคว้าชัยชนะไปในที่สุด แต่ตัวเลข 4-3 แอสซิสต์ของพรพรรณถือเป็นสถิติที่น่าทึ่ง และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เธอไม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นที่สร้างโอกาสให้ทีม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ที่ติดตามผลงานของเธอทั่วโลก แฟนวอลเลย์บอลจำนวนมากต่างแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียว่าเธอคือหนึ่งในเซตเตอร์ที่มีสไตล์การเล่นสนุก เร้าใจและมีเอกลักษณ์ที่สุดในยุคปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้พรพรรณโดดเด่นไม่ใช่แค่ทักษะทางเทคนิค แต่ยังรวมถึงบุคลิกภาพและความมุ่งมั่นในสนาม เธอเป็นนักกีฬาที่เล่นด้วยหัวใจ เต็มไปด้วยพลังบวกและมีความสามารถในการสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับทีม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์กดดันเพียงใด เธอมักจะยิ้มและส่งพลังให้เพื่อนร่วมทีมเสมอ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในนักกีฬาระดับอาชีพ ขณะเดียวกันข่าวดีสำหรับแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกก็คือการประกาศโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2026 หรือ VNL 2026 อย่างเป็นทางการ ซึ่งทำให้แฟนกีฬาต่างตั้ง กระแสวอลเลย์บอลหญิงยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผลงานสุดโดดเด่นของพรพรรณเกิดปราดเซตเตอร์ตัวหลักทีมชาติไทยที่ยังคงโชว์ฟอร์มระดับเวิลด์คลาสให้แฟนลูกยางทั่วโลกได้เห็นอีกครั้งในการแข่งขันลีกอาชีพที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งในเกมล่าสุดเธอสามารถสร้างผลงานระดับมาสเตอร์พีซด้วยการทำไปถึง 43 แอสซิสต์แม้ว่าออร์แลนโดวันคีรีจะต้องพ่ายแพ้ให้กับแอตแลนตาทีมคู่แข่งที่มาแรงในฤดูกาลนี้ แต่ฟอร์มของพรพรรณกลับได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ทั้งจากแฟนกีฬานักวิเคราะห์และอดีตนักกีฬาระดับตำนานที่ต่างออกมายกย่องความสามารถในการควบคุมเกม การอ่านเกมและการตัดสินใจที่เฉียบคมของเธอ ตลอดการแข่งขันนัดดังกล่าวพรพรรณทำหน้าที่เป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างแท้จริง การจ่ายบอลของเธอมีความหลากหลายและแม่นยำจนทำให้แนวรับของแอตแลนตาต้องเจอกับปัญหาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบอลเร็วบอล3 เมตร หรือบอลเปิดมุมกว้างให้ตัวตีหัวเสา ทุกจังหวะถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดจนทำให้เพื่อนร่วมทีมมีโอกาสทำแต้มอย่างสม่ำเสมอ แม้ทีมจะถูกกดดันจากเกมรับที่เหนียวแน่นของคู่แข่ง แต่พรพรรณยังสามารถรักษาจังหวะเกมให้ทีมเล่นได้อย่างไหลลื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่เซตเตอร์ระดับโลกต้องมี ในเซตแรกออร์แลนโดเริ่มต้นได้อย่างมั่นใจ เกมรุกของทีมทำงานได้ดีจากการเซตบอลที่รวดเร็ว